สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ชวนทำขนมจุ๋ยก้วยค่ะ ก่อนอื่นเรามาเจียวน้ำมันกระเทียมเจียวก่อนนะคะ เราเจียวด้วยไฟแรงเลยค่ะ ใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ เมื่อกระเทียมเหลืองแล้วเราก็ปิดเตา เจียวสักพักหนึ่งเราก็ใช้กระชอนตักเนื้อกระเทียมขึ้นมานะคะ ตักให้ไวนะคะ ก่อนที่กระเทียมจะไหม้ได้ จากนั้นเราก็เหลือน้ำมันเอาไว้มาผัดไชโป๊ไชโป๊วันนี้เป็นไชโป๊สับเองนะคะ แต่เป็นไชโป๊หวานเค็ม แล้วก็เจียวจนกลิ่นไชโป๊หอมขึ้นมา แล้วก็ใส่เห็ดหอมลงไปเจียวต่อ สัดส่วนก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ หรือว่าจะใช้หนึ่งชามเท่ากันก็ได้ หรือใครชอบใช้โป๊มากก็ใส่ไชโป๊มาก ชอบเห็ดหอมมากก็ใส่เห็ดหอมมาก เจียวจนเห็ดหอมหอมเราก็ผัดรวมกันได้นะคะ เจียวสักพักเราก็จะใส่พริกไทยป่น เมื่อใส่พริกไทยป่นลงไปเราก็เจียวสักพักหนึ่ง ก็เป็นอันเสร็จ หอมน่าทานมาก ตัวนี้กระเทียมเจียวนะคะ เจียวเสร็จแล้วก็สะเด็ดน้ำมัน พักให้สะเด็ดน้ำมัน ก็จะได้กระเทียมเจียวที่กรอบกรอบ เราใช้แป้งสองตัวนะคะ แป้งข้าวเจ้า แล้วก็แป้งสาลี เกลือ จากนั้นเราเทน้ำลงไปผสม เป็นน้ำเย็นนะคะ คนผสมจนแป้งละลายไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ คนไปเรื่อยๆ เมื่อน้ำเดือด เราก็จะเทส่วนของน้ำเดือดลงกับลงไปในน้ำแป้งนะคะ เราก็ใช้น้ำเดือด สี่ร้อย กรัมเช่นกันค่ะ รีบคนไวๆนะคะ เทน้ำจนหมด คนจนแป้งเข้ากันดีเราก็จะพักไว้ค่ะ เรามานึ่งถ้วยกันนะคะ นำถ้วยลงนึ่งประมาณ สิบ นาทีค่ะ นั้นเราก็กลับมานำแป้งเทใส่กา ก่อนหยอดนะคะ เราต้องคนแป้งก่อนนะคะ การหยอดเราสามารถเบาเตาไฟก่อนได้นะคะ จะได้มือไม่ร้อนนะคะ เมื่อหยอดจนครบ เราก็จะทำการนึ่งประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ส่วนเตานี้เราไม่ได้นึ่งถ้วยนะคะ เราอยากรู้ว่า นึ่งออกมาแล้วแป้งจะบุ๋มเปล่า มาดูการทำน้ำจิ้มกัน ใช้พริกแดงสับ น้ำตาล น้ำส้มสายชู ซีอิ๊วดำ เราต้องเคี่ยวให้พริกสุกนะคะ เมื่อคนส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วเราก็ต้มจนเดือด เดือดได้สักพักใหญ่ๆ เราถึงปิดเตาก็จะได้น้ำจิ้มที่เก็บไว้ได้นาน ถ้าทานเหลือก็เก็บเข้าตู้เย็นนะคะ ก็จะได้น้ำจิ้มรสเด็ดเลยค่ะ ขนมสุกแล้วนะคะ ตัวนี้นั้นบุ๋มเหมือนกันนะคะ แล้วก็เอาขนมออกจากถ้วยง่ายได้เช่นกันค่ะ สงสัยว่าทำไมต้องนึ่งถ้วย เสร็จแล้วนะคะ จุ๋ยก้วยแสนอร่อย เพื่อนๆก็ลองทำตามดูได้นะคะ ไม่ยาก แล้วก็จะได้ขนมจุ๋ยก้วยที่อร่อย ถูกใจถูกปาก เพราะว่าเราปรุงตามใจเรา สวัสดีค่ะ